Hello everyone สวัสดีนะครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชา Keyboard เรื่องการปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ สิบห้า ครั้งที่ ห้า กันนะครับนักเรียน
ก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับ คุณครูมีแอปพลิเคชันมาแนะนำสำหรับนักเรียนที่ไม่มีเครื่องดนตรี เพื่อที่จะได้ฝึกนิ้วมือทีละมือและฝึกซ้อมที่บ้าน สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ
Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is a disease caused by a type of coronavirus. The C O stands for corona, which means crown. The V I stands for virus. The D stands for disease. The nineteen was the year two thousand nineteen when COVID nineteen was detected. People with COVID nineteen usually have fever, cough, cold, headache, and diarrhea. They can transmit the virus to other people by coughing or sneezing. But we can protect ourselves from the virus by wearing a face mask, hand washing, and social distancing.
การวางมือบนลิ่มคีย์ให้ถูกต้องนะครับ ให้นักเรียนตั้งนิ้วให้สูงและโค้ง ให้เหมือนกับว่านิ้วเหล่านั้นกำลังกระโจนลงไปที่ปุ่มคีย์ด้านล่าง โดยให้นักเรียนทำนิ้วให้โค้งตามสรีระธรรมชาติของนิ้วนักเรียนนะครับ ให้ใช้น้ำหนักจากแขนมากกว่าที่จะใช้กำลังจากนิ้วในการกดปุ่มคีย์ ให้เล่นด้วยปลายนิ้ว และถ้าเป็นไปได้ นิ้วก้อยและนิ้วโป้ง ที่มักจะเผลอแนบลงกับปุ่มคีย์มากกว่านิ้วอื่นๆ ก็ให้นักเรียนพยายามเล่นด้วยปลายนิ้วกับสองนิ้วนั้นให้ได้ด้วย คอยตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอ นักเรียนจะได้ใช้ปลายนิ้วเล่นได้แบบไม่มีปัญหานะครับนักเรียน ต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียนแบบฝึกหัด Fingering ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยครับ
ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้ฝึกการปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ สิบห้า กุญแจซอลบรรทัดที่ สี่ มือซ้ายกันไปแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ สิบห้า กุญแจซอลบรรทัดที่ สองถึงสี่ มือซ้ายกันเลยนะครับนักเรียน
กุญแจซอลบรรทัดที่สี่จะเป็นมือซ้ายนะครับนักเรียน สองกับสี่จะเป็นมือซ้ายนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนนะครับนับ two black key มาสองคู่นะครับ one two เมื่อนักเรียนเจอ two black key คู่ที่สองแล้วนะครับ ให้นักเรียนวางมือซ้ายนะครับ นิ้วก้อยนางกลางชี้โป้ง นิ้วก้อยอยู่ที่ตัวโดก่อนนะครับนักเรียน เมื่อนักเรียนวางได้แล้วนะครับ นักเรียนมาดูในหนังสือเลยนะครับ นักเรียน ในหนังสือ ตัวแรกนะครับจะเป็นตัวซอน เหมือนกับมือขวาเลยครับ นักเรียนตัวซอน เลขห้านิ้วเลขห้าคือนิ้วก้อยใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้นิ้วก้อยเราอยู่ที่ตัวโดนะครับ นักเรียนก็เอาทั้งห้านิ้วเลยครับ ถอยหลังไปหาตัวซอน โด ถอยหลังเป็นที ถอยหลังอีกเป็นลา ถอยหลังอีกเป็นตัวซอนนะครับ เราก็จะได้การวางนิ้วของมือซ้ายแล้วนะครับ นิ้วก้อยนางกลางชี้โป้งนะครับ ซอน ลา ที โด และเล นั่นเองนะครับ คล้ายๆกับมือขวาเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ ต่างกันที่ octave นะครับ มือขวาเราจะเป็น two black key คู่ที่ สี่ ใช่ไหมครับนักเรียน แต่มือซ้ายจะเป็น two black key คู่ที่สอง และถอยนิ้วก้อยลงมาหาที่หาตัวซอนนะครับนักเรียน
ต่อไปนะครับ เมื่อนักเรียนวางมือซ้ายได้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาฝึกปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ สิบห้า กุญแจซอลบรรทัดที่ สอง ถึง สี่ มือซ้ายกันนะครับนักเรียน ในวันนี้นะครับเราจะมาฝึก ตั้งแต่บรรทัดที่ สอง จนถึงบรรทัดที่ สี่ กันเลยนะครับนักเรียน เราจะเล่นทีละสองห้องช้าๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโน้ตในกุญแจซอลบรรทัดที่ สอง ห้องที่ หนึ่ง และห้องที่ สอง กันเลยนะครับนักเรียน ห้องที่ หนึ่ง มีโน้ตอะไรบ้างครับนักเรียน มีโน้ต ซอล ที เร โด ใช่ไหมครับ ซอล ที เร โด นะครับ ต่อไปห้องที่สองนะครับ มีโน้ตอะไรบ้างครับนักเรียน ที โด ที ลา ใช่ไหมครับ ที โด ที ลา นะครับนักเรียน เดี๋ยวเรามาปฏิบัติทั้งสองห้องกันเลยนะครับนักเรียน one two three four ซอล ที เร โด ที โด ที ลา one more time นะครับ one two three four ซอล ที เร โด ที โด ที ลา Very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับเรามาดูห้องที่สามและห้องที่สี่กันนะครับนักเรียน ห้องที่สามมีโน้ตอะไรบ้างครับ ซอล ที เร ที ซอลนิ้วก้อย ซอล ที เร ที นะครับ ต่อไปห้องที่สี่ครับ มีโน้ตอะไรบ้างครับนักเรียน เร ลา เล ลา ใช่ไหมครับ เลนิ้วโป้ง ลา เล ลา นะครับ เดี๋ยวเรามาปฏิบัติ ตั้งแต่ห้องที่สามและห้องที่สี่กันเลยนะครับนักเรียน one two three four ซอล ที เร ที เล ลา เล ลา one more time นะครับ one two three four ซอล ที เร ที เล ลา เล ลา Very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับ เราจะมาฝึกกุญแจซอลบรรทัดที่สองทั้งบรรทัดเลยนะครับนักเรียน one one two three four ซอลทีเรโดทีโดทีลาซอลทีเรทีเลลาเลลา One more time นะครับนักเรียน นักเรียนครับเวลานักเรียนปฏิบัตินักเรียนร้องโน้ตไปด้วยนะครับ one two three four ซอลทีเรโดทีโดทีลาซอลทีเรทีเลลาเลลา Very good มากครับนักเรียน Good job ต่อไปนะครับเรามาดูกุญแจซอลบรรทัดที่สี่กันนะครับ นักเรียนห้องที่หนึ่งและห้องที่สองนะครับ มีโน้ตอะไรบ้างครับ ห้องที่หนึ่งมีโน้ตซอล ลา ที ซอล ซอลนิ้วก้อยนะครับซอล ลา ที ซอล ต่อไปห้องที่สองมีโน้ตอะไรบ้างครับ ลา ที เร โด ลานิ้วนางนะครับ ลา ที เร โด เดี๋ยวเรามาปฏิบัติกันนะครับนักเรียน one two three four ซอลลาทีซอลลาทีเรโด one more time นะครับ one two three four ซอลลาทีซอลลาทีเรโด Very good มากครับนักเรียน ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูห้องที่สามห้องที่สี่กันเลยนะครับนักเรียนห้องที่สามมีโน้ตอะไรบ้างครับนักเรียน ที ลา เล ลาใช่ไหมครับ ทีนิ้วกลางนะครับ ที ลา เล ลา ต่อไปห้องที่สี่มีโน้ตอะไรบ้างครับนักเรียน ที โด ลา ซอนใช่ไหมครับ ทีนิ้วกลางที โด ลา และ ซอนนะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกปฏิบัติกันเลย one two three four ทีลาเลลาทีโดลาซอน
One more time นะครับ One two three four ทีลาเลลาทีโดลาซอน Very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับเราจะมาฝึกปฏิบัติกุญแจซอนบรรทัดที่สี่ทั้งบรรทัดเลยนะครับตั้งแต่ห้องที่หนึ่งจนถึงห้องที่สี่เลยนะครับนักเรียน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วมาปฏิบัติกันเลยครับ One two three four ซอลลาทีซอลลาทีเรโดทีลาเลลาทีโดลาซอน One more time นะครับ One two three four ซอลลาทีซอลลาทีเรโดทีลาเลลาทีโดลาซอน Good job very good มากครับ ต่อไปนะครับเราจะมาฝึกปฏิบัติตั้งแต่กุญแจซอนบรรทัดที่สองจนถึงกุญแจซอนบรรทัดที่สี่กันเลยนะครับนักเรียน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ One two three four ซอนทีเรโดทีโดทีลาซอนทีเรทีเลลาเลลาซอนลาทีซอนลาทีเรโดทีลาเลลาทีโดลาซอน One more time นะครับ One two three four ซอนทีเรโดทีโดทีลาซอนทีเรทีเลลาเลลาซอนลาทีซอนลาทีเรโดทีลาเลลาทีโดล
ซอล Good job very good มากครับนักเรียน
ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ สิบห้า จนชำนาญนะครับ มาสเตอร์เชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถทำได้นะครับ
แบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ สิบห้า กุญแจซอลบรรทัดที่ สองถึงสี่ จำนวน แปด ห้องเพลงมือซ้าย แล้วถ่ายคลิปการปฏิบัติส่งนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ
ตัวอย่างการปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ สิบห้า กุญแจซอลบรรทัดที่ สอง ถึงกุญแจซอลบรรทัดที่ สี่ มือซ้าย บนแอปพลิเคชัน Perfect Piano นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนวางมือแบบที่มาสเตอร์สอนนะครับ แต่ octave นะครับ ให้นักเรียนวางไว้ที่ octave ที่ สาม หรือตัว C แล้วมีเลข สาม ในแอปพลิเคชันนะครับนักเรียน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
One two three four ซอลทีเรโดทีโดทีลาซอลทีเรที เรลา เร ลา ซอลลาทีซอล ลาทีเร โด ทีลา เร ลาทีโดลาซอล
แบบนี้นะครับนักเรียน